ครสองกลุ่มกับซีรีส์เรื่องแรกเลยค่ะเป็นเรื่องที่2เรื่องที่2ครับแต่ว่าซีรีส์แรกเป็นซีรีส์สองอีพีเรียกว่าซีรีส์น้ำจิ้มออกมาตอนปีที่แล้วครับ The r e n o v a t i o n ออกมาลองๆดูก่อนแล้วก็แฟนคลับชื่นชอบเราก็เลยได้ปล่อยตัวเต็มออกมาซีรีส์นี้แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เป็นภาคต่อกันนะครับใช่ครับเป็นอีกเรื่องนึงเลยใช่เรื่องนี้เป็นยังไงสำหรับลองๆดูโอ้โหเรียกว่าเป็นซีรีส์เต็มๆเรื่องแรกเลยก็ เตรียมการบ้านอย่างหนักครับมีการซ้อมประมาณเป็นเดือน2เดือนเลยครับกว่าจะได้ซีรีส์ตัวนี้ออกมาครับก็เป็นการถ่ายที่ค่อนข้างพวกเราคือมือใหม่สําหรับก <c oughs> ารเข้าวงการนี้ก็คือการถ่ายทําม,มันก็จะแอบเขาจะช็ชอกนิดนึงเพราะว่ามันต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่ตีห้าใช่ไหมครับแล้วก็ไล่ถ่ายยาวเนี่ยถ่ายถ่ายปุ๊บจนถึง4ี่ห้าทุ่มพอเราจะกลับบ้านไปอาบน้ํา <c oughs> ล้างหน้าอ่านบทอีกนอนขึ้นได้ไหมอีกนอนขึ้นได้ไอีกแล้วเราต้องวนลูปนี้อยู่ประมาณ สองสเดือน3าสี่เดือนเหมือนกันครับแบบชอบอยู่ตอนแรกแต่ก็แต่ก็เป็นอะไรที่ท้าทาย <c oughs> แล้วก็สนุกที่ได้ลอง <c oughs> ครับแล้วก็แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันครับเห็นว่าเป็นเรื่องราวของคุณพ่อและสองคนใช่ในฐานะที่เราเองก็ยังไม่เคยผ่านมอ่านเป็นยังไงบ้างมา ให้ให้พี่ที่อายุเยอะไปคือจริงๆจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่เคยเลี้ยงลูกมาก่อนแต่ว่าเราก็รักเด็กๆครับชอบเล่นชอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแล้วก็นักแสดงในค่ายของเราน้องมาวินกับน้องเรยาใช่ทั้งสองคนก็น่ารักมากๆแล้วเราก็รู้สึกเหมือนแบบเหมือนเป็นคุณพ่อจริงๆเลยอ่ะคือน้องน่าเอ็นดูมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็เล่นกับน้องตลอดก็สนิทกันครับแล้วก็ดีใจมากๆน้องเองก็ถือว่าจริงๆน้องมีประสบการณ์มากกว่าพวกผมอีกครับถ้าเรื่องการแสดงน้องน้องเกลยก็คือเป็นคุณพ่อที่ได้น้องช่วยสอนการแสดงกับเรา ตอนแรกผมว่าได้ได้เวิร์กช็อปช่วยค่อนข้างเยอะจากกุตาเนี่ยแหละบ <c oughs> ก็เรียกผมแบ่งเป็นสองฝั่งแล้วกันเนาะน,น้องน้องเรอาน้องผู้หญิงอยู่ฝั่งผม <c oughs> ก็ผมก็ได้เข้าไปเวิร์กช็อปของน้องจริงๆคือน้องเก่งกว่านะ <c oughs> บททุกโยงทุกอย่างเนี่ยน้องแบบเป๊ะมากแล้วก็น้องเสือลมได้ดีมากมันช่วงนั้นแหละที่เราได้ทํางานด้วยกันแล้วมันไอซ์เบรกแล้วก็เลยแบบผ่อนคลายขึ้นแล้วผมก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมเองว่าแบบ เออการที่จะเป็นคุณพอ่อแบบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยมันต้องมีคาแรคเตอร์ยังไงตั้งเวลาคุยกับลูกควรที่จะเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยครับพอค่อนข้างค่อนขอ้าง,งยากเพราะเราก็ห่างอายุห่างจากการเป็นพอ่อค่อนขอายอย้างไกลเหมือนกันครับครับส่วนน้องผู้ชายนะครับน้องเอราทรหรือว่า <c oughs> ที่รับบทเป็นมาวินนะครับก็น้องเอ NERGY ดีมากเลยครับก็คือเจอกันวันแรกก็สนิทก,กันเลย <c oughs> เหมือนแบบเป็นเด็กผู้ชายอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยเล่นการสนิทกันแล้วก็สนิทกันไวแล้วก็ไม่มีปัญหาเลยครับราบรื่นมากเยี่ยมเลยครับเปส่วนของเรืเรื่องบ้างครับ ฟาดฟันหมูเขาฟาดฟันมากครับผมผมจะไปเรียกว่าอะไรผมจะเข้าหาเขาตลอดเวลาเข้าหาใช่เข้าหาผมว่าเรียกลุกแรงแต่นี่ก็รับแรงเหมือนกันรับแบบรับแล้วปัดทิ้งอ่ะรับเสร็จแล้วก็โยนทิ้งอย่างเงี้ยผือใจแลวแอบแ้งเหมือนกันนะก็คือเขาเขาทําผิดเหตุการณ์ก็คือในวัยวัยแบบวัยรุ่นอะไรเงี้ยเขาทําความผิดมาหันครั้งใหญ่หลวงกับเราทําให้เราเสียใจมากเราต้องหนีไปอยู่ต่างประเทศ นะครับกลับมาก็ยัางจะมาเจอเรียนโรงเรียนด้วยกับลูกเราอีกเราก็หนีแล้วหนีอีกเขาก็ยังตามมาเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันสงสัยเราคงจะแบบมีทีเด็ดอะนะครับอะดูนะแค่ผมจะพูดผมยังพูดไม่ทันเลยแล้วในเรื่องผมจะง้อเขายังไงเราต้องไปติดตามชมครับต้องไปดูโอเคเมื่อกี้ทางสอแล้วสีนี้เด็ดมากระดับ ปริญญาเอกคู่เราอาจจะไม่ถึงปริญญาเอกคู่ผมให้คำนิยามกันเองนี่ไม่มีใครตั้งให้ผมแร้วผมให้กันเองตอนที่ไปไปดูเขาเล่นกันครับผมอ่ะคิดว่าผมกับพี่กอ์ฟอ่ะมันแบ่งเป็นสามระดับใช่ไหมครับคือมีช่วงเรียนช่วงที่โตขึ้นมาหน่อยเรียนมหาลัยกับช่วงวัยทำงานเนี่ย เราแบ่งกันว่าช่วงเรียนเราเป็นเหมือนประถมประถมมัธยมต้นก็แบบน่ารักน่ารักจุ๊บหอมแก้มอะไรอย่างนี้พอโตขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวเราให้มันเป็นวัยอยยากรู้อยากลองแ้วก็จะมีวัยผู้ใหญ่ที่เป็นปริญญาตรีอันนี้ก็จะโรแมนติกขึ้นมาหน่อยก็ของคู่เราจะเป็นแบบครบรถครบรสครับแล้วก็ของคู่นู้นอ่ะเลยปริญญาตรีอีกทซาบทุกอีพีจริงๆครับปริญญาโทสองใบปริญญาเอกหนึ่งใบ โหสนิทก,กันมากครับก็เรียกได้ว่ามองตาก็รู้ใจจริงอันนี้จริงนะครับแบบบางทีเราเล่นอ่านเลิฟซีนแลน้วกันยกตัวอย่างเลิฟซีนแลน้วกันบางทีเราเนี่ยไม่ได้เตรียมมันก่อนเข้าไปเลยนะครับเราก็รู้กันว่าเออเราได้ทําแบบนี้ได้ทําแบบนั้นไม่ได้แล้วก็แบบไม่ต้องพูดแล้วอะ่ะคือมันเข้าไปมองแล้วก็จับจับจับ,จบนิดนึงก็อ่าเข้าใจแล้วว่ามันต้องไปประมาณก็จับุมือจับไม้จับมือจับตัวอะไรก็พอเลยก็อเข้าใจก็ค่อนข้างไว้วางใจใช่ครับผมซึ่งกันและกันครับแรก สมัยเรื่องที่แล้วอาจจะแบบเกรงมากเราค่อนข้างต้องไอซ์เบรกกิ้งประมาณนึงแต่ว่าพอเรื่องนี้ก็สบายใจมากๆครับง่ายขึ้นเยอะไล่ไล่ครับผมอยห้เขาสบายใจสบายใจแบบแบบไหนยังไงองจริงๆนะผมไปเล่นกับคนอื่นะผมนี่เกรงแบบเกรงเหงื่อแตกเลยนะบทเขาต้องมีไปแบบแวะแวะกับคนอื่นบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ดูี๋ยวได้ดูกันจะได้เห็นแล้วผมอะเกรงเกรงเลยแบบ เหนือแตกเลยตอนทายอ่ะอย่าเข้ามานะอย่าอย่ามาจับอย่ามาโดนตรงนั้นอย่ามาโดนตรงนี้อย่าแต่พอเล่นกับคู่เราเงี้ยอะไรก็ได้แค่มันคืออยู่ในบทบาทแล้วมันยให้มันทําออกมาดีที่สุดอะไรเงี้ยครับบทก็ด้วยพี่ก๊อปด้วยปีเอา์ก็ด้วยจริงๆครับถ้าไม่ใช่ปีเตอร์ก็จะไม่ใช่ข๊ากจี้เลยครับเนี่ยโอ้โหถ้าไม่ใช่พี่ก๊อปก็อาจแอบ คิดว่าแอบยากน่าจะทำงานยากกว่านี้มากมากเลยแหละแต่พอเป็นพี่กอล์ฟเนี่ยก็เอสบายใจครับเหมือนกันเลยครับอันนั้นเล่าคำตอบแล้วถ้าตองเล่นกับคนอื่นนี่อาจจะคิดหนักอยู่ครับว่าเราต้องบอกผู้จัดว่าเอ๊ยยังไงดีได้ถึงไหนอะไรเงี้ยคงต้องมีการคุยกันเพราะเราก็แอบกลัวอยู่อย่างเงี้ยแต่พอเป็นพีเตอร์ก็สบายใจครับถึงไรถึงกันครับผู้ดิก็ได้นะผู้หญิงเยอะก็ได้พอแล้วพอแล้ว พูดซับพองแต่ได้บทแล้วนะครับใช่ครับคือได้บทปุ๊บคุยกันก่อนเลยแบบเอ้ยปีเตอร์อ่านบทครั้งแรกเสร็จโทรหาพี่ก๊อฟเลยพี่ก๊อฟมันขนาดนี้เลยวะคือเราต้องทำขนาดนี้เลยใช่ไหมมันคือหนึ่งในบทบาทใช่ไหมพอแบบอ่านบทแบบไม่กี่อีพีอีพีประมาณสองอีพีเองครับสองอีพีใช่อ่านอ่านออนไลน์แล้วเราก็โทรคุยกันอีกประมาณสองชั่วโมงนานนานก็อ่านบทนานกว่ามากครับแต่แต่พอเป็นพี่ก๊อฟเนี่ยเราพูดอะไรก็ได้ไง สบายใจที่แบบเออปิดตรงนี online, ้เราไม่โอเคเราไปบอกับตรานี้ไหมเราแชร์กันไหมอันนี้อาจจะลําบากใจที่จะเล่นออกไปที่จะพูดออกไปอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ต้องสลับกันเพราเป็นพี่ผมก็เลยยอมหมด้ในส่วนใหญ่ผมยอมพี่กอลฟนะครับเนี่ยที่พี่กอลฟยอมหกใช่เหรอใช่ก็ยอมยอมกันไปครับผัดผัดกันจริงๆส่วนตัวของกอลฟเองนะครับไม่ได้คาดหวังอะไรมากเลยครับอยากแค่ว่า ออกไปแล้วทุกคนชื่นชอบแค่นั้นเองเลยครับแบบเรียกได้ว่าสร้างความสุขให้กับทุกคนได้เขาก็พอใจแล้วไม่ได้คาดหวังอะไรต่างๆตามมามากเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับให้มันเป็นโบนัสแทนประมาณนี้คตอบพระเอกเกินเนาะจริงก็แบบพระคุณคุณลุ้นมากเพราะมันก็เป็นซีรีส์เต็มๆเรื่องแรกของผมแล้วก็กลัวกลัวว่าแบบจะแสดงได้ไม่ดีทําให้คนดูแบบเอ๊ะมันไม่สนุกหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าผู้จัดเองปีเตอร์เองหรือว่า นักแ,แสดงทุกคนในค่ายก็เหมือนตั้งใจมากแล้วเขาก็แบบเล่นดีเลยรอ่าดเดีๆตอบแบบในใจจริงๆถูกแล้วที่คิดจริงๆอ่ะ,อะ <laughs> นั่นแหละเพราะว่าจริงๆผมเป็นเพศัตะนะครับเราก็ทางานเพศัตเป็นหลักแล้วก็ไม่เคยเรียนเรื่องของเรื่องของการแสดงอะไรแบบนี้มาก,ก่อนเลยแล้วพอได้ลองทํามันก็ยากจริงๆครับคาดหวังแค่ว่า,วาออกไปโอเคแบบทุกคนชื่นชอบก็พอใจมากๆแล้วครับพี่ก็หวังแค่นั้นผมว่าอยากให้ดังผมอยากให้ดังเพราะว่าทุกคนจะได้ดูไงเพราะว่าในเรื่องนี้มันไม่ได้มีแค่ความรัก แบบรูปแบบเดียวมันมีหลายรูปแบบมากทั้งผู้ใหญ่แบบครอบครัวที่แบบอาคุณพ่อคุณแม่ซัพพอร์ตลูกยังไงคนรักกันเขาซัพพอร์ตกันยังไงคนที่รักกันแต่แบบเลือสถานะต่างกันมากอายที่จะมีคนนี้เขาจะต้องแก้ปัญหานี้ยังไงอะไรเงี้ยมันมีหลายรูปแบบมากๆครับก็เลยอยากให้ดังอยากให้ด<จ>ังทุกคนดูก็จะได้ได้ข้อคิดอะไรกลับไปครับ ฝากด้วยนะครับกับซีรีส์เรื่องรีเลฟนะครับเรื่องใหม่หัวใจเดิมออนแอร์ที่ช่องวัน31เวลาสีทุ่มครึ่งทุกวันเสาร์เลยโดยเริ่มเสาร์นี้วันที่29พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับและใครที่แบบอยากดูอันคัดแบบจุกจุกเอ็นซีที่เราโมโกันไปเมื่อกี้ไปตัดสินกันได้เลยนะครับในไอฉีครับเวลา5ทุ่มครึ่งทุกวันศุกร์นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ